สวัสดีครับสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมาคุยกันถึงคุณสมบัติในชีวิตประจำวันนะครับ ที่ควรจะแชร์กับลูกค้าที่มี Apple Watch นะครับ Apple Watch เนี่ยมันจะมาพร้อมกับคุณสมบัติในชีวิตประจำวันนะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้ชีวิตของลูกค้าเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ให้เราเนี่ยลองศึกษาคุณสมบัติเหล่านี้นะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะพูดคุยกับลูกค้าได้อย่างตรงประเด็นนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยมันก็จะเป็นการชูโรงสิ่งง่ายๆที่ Apple Watch ทำได้นะครับ ก็คือตัวรีโมทกล้องนะครับ ตัวรีโมทกล้องเนี่ยมันจะช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยควบคุมกล้องจาก iPhone เนี่ยในระยะไกลได้นะครับ เพื่อที่เราสามารถจะถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้อย่างสะดวกสบายนะครับ สิ่งที่เราควรพูดก็คือ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าการถ่ายภาพหมู่หรือว่าการถ่ายเซลฟี่เนี่ยเป็นเรื่องยุ่งยากนะครับ ลองใช้แอปรีโมทกล้องดูนะครับบน Apple Watch ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยถ่ายภาพ หรือถ่ายวิดีโอจากระยะไกลได้สะดวกมากๆนะครับ อย่างเช่นการจัดเฟรมภาพแล้วก็กดชัตเตอร์ได้หลายวิธีนะครับ เช่นการแตะปุ่มชัตเตอร์บน Apple Watch หรือตั้งเวลานับถอยหลังนะครับ เพื่อถ่ายภาพแบบ hands-free หรือว่าจะใช้คำสั่งนิ้วสำหรับการแตะ2ครั้งเพื่อที่จะถ่ายก็ได้นะครับ ลูกค้าเนี่ยยังสามารถควบคุมการตั้งค่าแฟลชหรือว่าเปิดหรือปิด Live Photo ได้นะครับ เพื่อดูว่าภาพที่ถ่ายไปเนี่ยจะเป็นยังไงหลังจากนี้บน Apple Watch ได้ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ย Apple Watch เนี่ยจะต้องอยู่ในระยะเดียวกับบลูทูธของ iPhone นะครับ เพื่อใช้คุณสมบัติเหล่านี้ทีนี้เนี่ยไอตัว iPhone เนี่ยเราจะวางพิงหรือว่าวางบนขาตั้งกล้อง หรือขาตั้งกล้องโทรศัพท์พวกเนี้ยอะไรพวกเนี้ยก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีปัญหา ใช้งานง่ายมากๆ ยังไงลองแนะนำให้ลูกค้าใช้ดูนะครับ ตัวถัดมานะครับที่ Apple อยากให้พูดถึงก็คือตัวแอปแปลภาษาครับที่มากับ watchOS เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยแอปแปลภาษาเนี่ยมันจะใช้ได้กับ Apple Watch Series 9 Series 10 แล้วก็ Ultra 2 เท่านั้นนะครับ ก็คือการแปลข้อความหรือเสียงที่เป็นภาษาที่รองรับบน Apple Watch นะครับ โดยตัว Apple Watch บางรุ่นเนี่ยจะทำให้สามารถดาวน์โหลดภาษาเพื่อแปลทุกอย่างบนอุปกรณ์ได้แม้จะไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้เนี่ยรุ่นที่รองรับก็เป็นรุ่นที่ผมบอกไปนะครับ สิ่งที่เราจะพูดก็คือลองเกริ่นกับลูกค้าว่ารู้ไหมครับว่าตัวแอปแปลภาษาบน Apple Watch เนี่ยช่วยเราได้มากจริงๆ เวลาที่เราเดินทางนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราภาษาท้องถิ่นไม่เข้าใจเนี่ยมันก็จะสามารถใช้แอปเนี้ยเพื่อแปลภาษาจากข้อมือได้ทันทีนะครับ แล้วก็ยังบันทึกคำแปลเก็บไว้เพื่อดูวลีที่เราใช้บ่อยๆได้อย่างง่ายด้วยนะครับ ยิ่งไปกว่านี้เนี่ยเวลาที่เราเดินทางไปประเทศที่ใช้ภาษาที่แตกต่างจากใน Apple Watch นะครับ แอปแปลภาษาเนี่ยก็จะแสดงขึ้นมาเป็น widget แนะนำนะครับ เพื่อหรือว่าใช้อยู่ในตัว widget อัจฉริยะนะครับ ถัดมาเป็นสิ่งใหม่สิ่งหนึ่งนะครับ ก็คือแอปเช็คอินนะครับแอปเช็คอินเนี่ยมันจะช่วยแจ้งเตือนเพื่อนหรือครอบครัวได้ง่ายๆนะครับ เวลาที่เราไปถึงจุดหมายโดยปลอดภัยโดยการเช็คอินนะครับ ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยมันจะเป็นคุณสมบัติที่มีประโยชน์เพื่อช่วยให้คนรอบตัวของเราเนี่ยอุ่นใจนะครับ หาก Apple Watch เนี่ยมันจะไม่คืบหน้าเป็นเวลานาน หรือว่าไปไม่ถึงจุดหมายตามเวลาที่คาดไว้เนี่ยหรือว่าเราเนี่ยไม่ตอบข้อความแจ้งเตือนเช็คอินนะครับ มันก็จะสามารถแจ้งเตือนผู้ติดต่อที่เรากำหนดไว้ แล้วก็ส่งรายละเอียดการเดินทางของเรานะครับ ไปยังตำแหน่ง มันก็จะส่งตำแหน่งที่ตั้งสถานะแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้นะครับ วิธีการพูดก็คือ คุณสมบัติเช็คอินบน Apple Watch เนี่ยให้เราเนี่ย ติดต่อได้อยู่เสมออย่างมั่นใจในความปลอดภัยนะครับ ก็คือติดต่อกับคนรอบตัวเราหรือใน Family ของเรานะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราเดินทางเนี่ย เราสามารถแจ้งครอบครัวของหรือว่าเพื่อนเนี่ยเมื่อไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยนะครับ วิธีการก็คือในแอปข้อความนะครับ แอปข้อความบน Apple Watch เนี่ยเรากดคลิกที่บทสนทนาใดก็ได้นะครับ แล้วก็กดเริ่มหรือว่าเริ่มสนทนาใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็แตะที่ไอคอนบวก แล้วก็จะมี ตัวสัญลักษณ์ที่เป็นรูปเหมือนเข็มทิศนะครับ ที่เห็นว่าตัวเช็คอินเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือในแอปออกกำลังกายนะครับ ก็คือเวลาที่เราเริ่มออกกำลังกายเนี่ยปัดไปทางด้านขวา แล้วก็จะมีแอปเช็คอินโผล่ขึ้นมานะครับ ให้เราบอกลูกค้าด้วยว่า Apple Watch เนี่ยมันต้องอยู่ใกล้ iPhone ที่จับคู่ไว้นะครับ หรือว่าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโดยใช้ตัว Wi-Fi หรือตัว cellular นะครับ ทั้งนี้เนี่ยผู้ส่งหรือผู้รับเนี่ยต้องมี Apple Watch ที่ใช้ watchOS 11 ได้หรือใหม่กว่าได้นะครับ แล้วก็ใช้ iPhone ที่ใช้งาน iOS 17 ได้หรือใหม่กว่าขึ้นไปนะครับ ก็คือ <coughs> สรุปก็คือต้องเป็น รุ่นเครื่อง Apple Watch ที่อัปเดต watchOS 11 ได้ แล้วก็ใช้ iOS 11 iPhone ใช้ iOS 11 ขึ้น iOS 17 ขึ้นไปนะครับ ขออภัยนะครับ ทีนี้เนี่ย ฟีเจอร์สุดท้ายเนี่ย ที่เราจะชูกันนะครับก็คือตัว ฟีเจอร์ที่เรียกว่าการค้นหาตำแหน่งที่ตั้งจริงนะครับ ตัวคุณสมบัติตำแหน่งที่ตั้งจริงเนี่ยเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมสำหรับลูกค้านะครับ ที่จะสามารถส่งสัญญาณหา iPhone ที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็สามารถดูทิศทางที่จะยังไปที่เครื่อง iPhone ได้นะครับ ลองพูดกับลูกค้าว่ารู้ไหมครับเนี่ยเราสามารถค้นหา iPhone โดยใช้ Apple Watch ได้ด้วยนะครับ โดยการใช้คุณสมบัติการค้นหาตำแหน่งที่ตั้งจริงนะครับ มันเนี่ยจะสามารถนำทางเราไปยัง iPhone ที่เรา ลืมวางไว้ใกล้ๆนะครับ โดย ตัวนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับการแสดงระยะทางแล้วก็ระยะห่างอย่าง เป็นจริงเลยนะครับ ก็คือในตัวอย่างเนี่ยมันจะโชว์อยู่ในระยะ 4 ฟุตนะครับ ที่ผมแคปมา จริงๆแล้วเนี่ยมันโชว์ได้ในระยะแบบ หลายเมตรเลย แล้วก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนเราเดินไปเจอกับ iPhone นะครับ มันก็จะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมานะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่iPhone ค้น iPhone ที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเนี่ยเราสามารถใช้แอปค้นหา iPhone ที่มีความแม่นยำมากกว่าได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าตัวแอปค้นหาตัวนี้มันจะต้องคอยบอกแบบเรียลไทม์นะครับ แล้วก็เราสามารถดูได้จากข้อมือเราเลยนะครับ สุดท้ายอย่าลืมเน้นย้ำนะครับว่าคุณสมบัตินี้เนี่ย มันจะพร้อมให้ใช้งานใน Apple Watch Series 9 Series 10 แล้วก็ Apple Watch Ultra เวอร์ชัน2 นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะส่งสัญญาณหากับ iPhone 15 หรือใหม่กว่าเท่านั้นนะครับ ว่าง่ายๆครับ ก็อย่างตัวผมเองใช้ iPhone 13 Pro Max และ Apple Watch Series 7 เนี่ยยังใช้งานไม่ได้นะครับ เราต้องมี Apple Watch Series 9 ขึ้นไป แล้วก็ iPhone 15 ขึ้นไปถึงจะใช้งานฟีเจอร์นี้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่อำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ลูกค้าที่ใช้งาน Apple Watch ในชีวิตประจำวันได้อย่างดีขึ้นนะครับ ยังไงก็ลองประยุกต์ไปแจ้งบอกลูกค้าให้ลองใช้ดูนะครับ สำหรับสัปดาห์ต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ